อันนี้ก็จะเป็นการจูนเกียร์ดันโลมานะครับ เราก็ต้องมากดสลับแบบนี้นะครับ ถ้าผมเล่น รถสเต็ป โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน เล่นคันนี้นะครับผมรถสเต็ป Ek9 ของผมนะครับ ก็ เรามาดูการดันโลกันเลย คลิปนี้ก็จะไม่ได้พูดเยอะนะครับผม ไปตามเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นการจูนเกียร์ดันโลมานะครับ เราก็ต้องมากดสลับแบบนี้นะครับ ถ้าผมเล่น รถสเต็ป และอยากจะมาดันโล ผมก็จะไปจูนเกียร์มานะครับ เราก็ต้อง ขับรถให้มันตรงๆนะครับ แล้วเราก็เข้าไปกดสลับได้เลย มันจะวิ่งแน่นอนแปดร้อยอ่ะ เราต้องกดสลับให้มันเร็วๆนะครับผม ก็แบบในคลิปเลย นี่แปดร้อยสิบหกนะครับผม ก็แรงมากๆ แพ้รถชมพูแค่คันเดียว เพราะว่าเขาน่าจะเป็นรถบัสมั้ง <laughs> ก็วิ่งแปดร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึงขาลงนะ จะดูว่าต้องวิ่งเท่าไหร่ คันนี้ก็จะเป็นรถสเต็ปสี่หนึ่งสี่นะครับผม เดี๋ยว รอบก็ แปดพันเจ็ดสิบห้า รอบเครื่องมันจะค้างไงคันนี้ รอสักครู่ เล่นแบบเร็วๆเลย ตรงหรือยัง ตรงแล้วเราก็เข้าไปกดได้เลยนะครับผม ก็ยิ่งกดเร็วยิ่งแรงนะครับ ถ้ารถสเต็ปเราต้องกดสลับแบบนี้นะครับผม ถ้ารถธรรมดาก็กดสลับไปที่โหมดดิฟนะครับ อันนี้มือล้วนๆนะครับ แปดร้อย ประมาณนี้ ครับผม เข้ามาหัวกลุ่มเลย ก็แพ้รถ อาร์ สามสี่ คันนี้คันเดียว เพราะว่าเขาเป็นรถบัคนะครับผม เดี๋ยวเราออกไปดูข้อมูลรถกันเลย ว่าเป็นยังไงบ้างเอาละครับ คันนี้ก็ข้อมูลรถก็จะเป็น สี่หนึ่งสี่ เอช พี นะครับ รอบเครื่อง แปดพันเจ็ดสิบห้า แล้วก็ข้างล่างมันก็จะเป็นอะไรเนี่ย สองหกสี่ห้า เอ็น เอ็ม แล้วก็ในวงเล็บก็ เจ็ดเก้าเก้าแปด ยางก็เป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ซี ดี ศูนย์จุดสองเก้า ข้อมูลตามนี้นะครับ แล้วก็ shift time ก็ เก้าจุดเก้าเก้าเก้า อี ศูนย์ ห้า เอส อะไรนี่แหละ ก็ประมาณนี้นะครับผม ข้อมูลรถ เดี๋ยวมาดูสูตรจูนเกียร์กันเลย สูตรจูนเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับการกดสลับนะครับ สำหรับผมเล่นตลอดนะครับ อันนี้ อยู่ที่คนกดเร็วด้วยนะครับ ถ้าเรากดเร็ว เราก็สามารถลดลงไปได้อีก แต่ของผมก็ปรับไว้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ ถ่วงหลัง ช่วงล่างอะไรพวกนี้ แล้วก็อันนี้ก็นิดหน่อย ไม่ได้ถ่วงเหมือนกัน ประมาณนี้คันนี้แรงมากๆ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะจูนรถให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอคิวแป๊บหนึ่ง ไปแล้ว บ๊ายบาย
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ